ในส่วนนี้นะครับก็เป็นการเต้นฮาก้านะครับของชาวเผ่าเมารีนะครับก็ ดุดันสุดยอดนะครับแข็งแรงมากเรียกว่าเร้าใจทีเดียวครับ การเต้นแบบฮักก้าเป็นรูปแบบการเต้นดั้งเดิมและเป็นธรรมเนียมเก่าแก่ของชนเผ่าเมารีเกี่ยวข้องกับการทำศึกสงครามใช้เพื่อการปลุกใจนักรบและเป็นการข่มขวัญคู่ต่อสู้ โดยการเต้นจะใช้มือตีตามร่างกายและกระทืบเท้าเป็นจังหวะยิ่งหนักเท่าไหร่เหมือนเป็นการแสดงออกว่านักรบผู้นั้นไม่รู้สึกเจ็บปวดครับ บวกกับการเปล่งเสียงร้องเพลงที่เสียงดังดูมีพลังน่าเกรงขาม และส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือลิ้นและสายตาครับที่ต้องแลบลิ้นออกมาและถลึงตากันขนาดนี้ก็เพื่อเป็นการบ่งบอกคู่ต่อสู้ว่าฉันจะกินคุณ เรียกว่าโหดขนาดนี้ถ้าคู่ต่อสู้ไม่แน่จริงก็อาจจะวิ่งหนีกลัวกลับบ้านไปก่อนก็ได้ครับ นี่นะครับก็เมื่อกี้ได้ดูการเต้นไปแล้วนะครับฮักก้านะครับเดี๋ยวตอนนี้มาลองเรียนรู้บ้างนะครับ ว่าจะเป็นยังไงไม่รู้จะทำได้ไหมนะครับโอเค so you can teach me how to dance
Cool, I'm gonna teach you the haka. It's called Toia Mai.
Okay. Okay
So all you need to say is te waka.
Te waka.
So, so this. So ringa pakia is this. Slap your thighs. Straight back. So that's ringa pakia.
So what is the meaning of doing this?
So ringa pakia is slapping yourself, showing your enemy you don't feel pain.
อ๋อ นี่นะครับ
So the harder you slap,
เพื่อโชว์ความ ว่า เราแข็งแรงแค่ไหนนะครับ ว่าเราไม่รู้สึกถึงเจ็บนะครับ ยิ่งตีแรงเท่าไหร่นะครับ ยิ่งทำให้คู่ต่อสู้รู้ว่าเราไม่เจ็บนะครับ แต่ตอนนี้ผมเจ็บนะครับ
Toia mai.
Te waka.
Ki te urunga.
Te waka.
Ki te moenga.
Te waka.
Ka toru, ka pukana. Yeah!
ก็ได้เห็นกันไปแล้วครับ กับวัฒนธรรมที่มีเสน่ห์และเป็นเอกลักษณ์ของชนเผ่าเมารี ซึ่งเรียกว่าเป็นเจ้าถิ่นของดินแดนแห่งเมฆยาวสีขาว ตามที่ชาวเมารีเคยเรียกไว้ หรือประเทศนิวซีแลนด์ในปัจจุบัน ทั้งในรูปแบบดั้งเดิม และในยุคปัจจุบันนะครับ ถึงแม้จะปรับเปลี่ยนไปตามกาลเวลาบ้าง แต่ก็ยังคงไว้ในแก่นแท้ของวัฒนธรรม เพื่อย้ำเตือนว่าพวกเขาเป็นใคร มาจากไหน เราคงต้องออกเดินทางกันต่อแล้วล่ะครับ แต่ก่อนจะไปคงต้องบอกลาตามธรรมเนียมดั้งเดิมของชนเผ่าเมารีเขาครับ ที่เรียกว่าฮุงหงีกันก่อน Oh thank you thank you
You're welcome. Thank you.
อิจฉาใช่ไหมล่ะ อันนี้เป็นวัฒนธรรมของชนเผ่าเมารีดั้งเดิมนะครับ ไม่ได้เป็นเรื่องชู้สาวแต่อย่างใดนะครับ ต้องอธิบายว่าเป็น Maori culture.
Yep.
Yeah, it's very interesting. I like it.
Multicultural. Thank you. And thank you for coming and have a safe trip home.
Yeah. Yeah, thank you. Bye bye.
All right. Thank you.
สัปดาห์หน้าครับ เรามาตามติดกับสัตว์ที่เราเห็นกันมาตลอดทาง สัญญาว่าจะได้เห็นกันเต็มๆแน่นอนครับ กับเจ้าแกะขนปุยติดตามกันให้ได้ครับ นี่นะครับ รอยสักก็ส่วนต่างๆ ก็ไว้เล่าเรื่องราวนะครับ แต่ว่าส่วนที่อยู่ที่หน้าเนี่ยจะเป็นเรื่องราวที่เรียกว่าสำคัญที่สุดเป็นสิ่งที่คุณอยากจะบอกความเป็นตัวตนของคุณนะครับเขาเรียกว่าสั่งสมมาตั้งแต่เด็กๆนะครับ แล้วก็คนที่เหมือนชาวมารีคนอื่นนะครับ ก็จะสามารถรู้เรื่องราวของของตัวเขาได้ผ่านรอยสักที่เป็นอยู่บนหน้านะครับ